สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuperGirl Channel นะคะห่างหายไปนานมาก พี่ส้มก็กลับมาพร้อมกับเกมที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะคะ ล่าสุดเลยเป็นเกมของทางค่าย Nexon นะคะ น้องๆบางคนอาจจะแบบว่าเล่นไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเปิดตัวได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ พี่ส้มก็แอบเล่นตั้งแต่วันที่เปิดตัวเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าระบบในเกมมีอะไรบ้าง จริงๆพี่ส้มเล่นเกม Nexon แบบเกือบทุกเกมเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ MMORPG ซึ่งเกมนี้เป็น MMORPG เช่นเดิมแต่จะเป็นในส่วนของ OpenWorld นั่นเอง มาสิ่งแรกที่เราต้องเจอในการเข้าเกมมาก่อนดีกว่าคือ การสร้างตัวละครนั่นเอง เกมนี้การสร้างตัวละครจะมีกิมมิคอยู่ จะแบ่งเป็น2ฝ่ายก็คือฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน จริงๆพี่ส้มเล่นไปแล้ว ตัวละครที่พี่ส้มสร้างก็คืออยู่ฝ่ายสีน้ำเงินนะคะ ก็คือตัวนี้เลย พี่ส้มเล่นจอมเวทนั่นเองอาชีพนี้นะคะ ซึ่งจริงๆก็เราไม่ต้องพูดถึงอะไรมาก เดี๋ยวเราไปลองสร้างตัวละครให้ดูดีกว่าว่า ตัวละครแต่ละฝ่ายสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินมีอาชีพอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพวอลคารีนะคะ ก็เป็น หนึ่งในอาชีพของตัวละครฝั่งน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น warrior หรือนักรบนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นที่พี่ส้มเล่นนั่นเอง นักเวท น่ารัก ตัวละครนี้น่ารักมาก เล่นเพราะมันน่ารักนี่แหละ มาเดี๋ยวเราไปดูฝั่งตัวละครสีแดงกันบ้างดีกว่า ซึ่งพี่ส้มก็ สร้างทิ้งไว้แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นนักธนูนะคะ เซ็กซี่เหลือเกินดูค่ะ นี่สามารถเลื่อนดูได้ ดูดิคือแบบถ้าเราเล่นแล้วแต่งชุดเต็มอาวุธครบมือคือแบบสวยมากนะ ดูดิ รายละเอียดของกราฟิกทุกอย่างสวยมากจริงๆ อาชีพแรกของฝั่งสีแดงคือนักธนูค่ะ อาชีพที่2ก็คือใครที่ชอบแบบสายบู๊สายแบบสายบู๊สายถึกก็เล่นไททันนะคะ อาชีพต่อไป Blade Master หรือนักดาบนั่นเอง ค่ะเดี๋ยวพี่ส้มจะลองสร้างตัวละครนักดาบให้ทุกคนดู หน้าต่างของการแต่งหน้าตัวละครนะ เขาจะมีใบหน้าให้เลือก4แบบ เท่าที่พี่ส้มคิดก็คือเหมือนเขาแบบคิดมาให้แล้วว่าส่วนใหญ่เราจะแต่งหน้าตัวละครเป็นแบบไหนบ้าง เขาก็เลยสร้างเป็นแบบมาให้แล้ว4แบบนั่นเอง ทั้งสีผิวสีผมก็จะน่าจะเป็นสีผิวสีผมยอดฮิตที่คนเล่น MMORPG น่าจะเลือกกัน พี่ส้มเลือกแบบ3นะ พี่ส้มชอบเลือกแบบ3 เพราะว่ามันดูจิ้มลิ้มดียังไงก็ไม่รู้ สีผมเอาสีแดงแล้วกัน เราอยู่เอาสีตาเอาสีแดงแล้ว อันนี้เป็น ตัวละครฝั่งสีแดง แล้วก็ตาสีแดง ส่วนทรงผมก็อันนี้ทรงแรก ทรงที่2ทรงที่3ทรงที่4เอาทรงที่4นี่แหละ แล้วก็สีผมสีแรกนี่แหละสวยแล้ว แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าชุดแบบเวลาเราแต่งเต็มมันจะมีให้เราเลือกดู4แบบด้านล่าง อันนี้แบบแรก แบบที่2 3 4เอาชุดนี้แล้วกันสร้างตัวละคร พอสร้างเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะพาเราไปในส่วนของโหมด training อุ้ยแต่ชุดเริ่มต้นของ Blade Master สวยอะเหมือนชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลยอะในส่วนของในตัวเกมก็จะเป็นภาษาไทยมาให้เราเล่นอยู่แล้วนะ ยกเว้นเสียงพากย์นะ แต่คือซับไตเติลทุกอย่างเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ MMORPG เขาสร้างมาให้แบบเราเล่นง่ายขึ้นเยอะมาก ทั้งการโจมตีอัตโนมัติ ใช้ skill อัตโนมัติ เดิน quest อัตโนมัติ ซึ่งอันเนี้ยแบบถ้าใครเป็นสายขี้เกียจหรือแบบทำงานอยู่หรืออะไรเงี้ย สามารถกดอัตโนมัติแล้วก็ให้ทำ quest อัตโนมัติได้เลยนะ มันก็จะมีแบบบางช่วงบางตอนที่เราต้องกดเองบ้างนะ ก็อย่าขี้เกียจกันเยอะเกินไปนะจ๊ะ แต่พี่ส้มว่าเกมเนี้ยเล่นง่ายมากๆเลยแหละ ง่ายแบบง่ายจัดๆคนที่แบบเล่น MMORPG ไม่เป็น พี่ส้มว่าก็เล่นน่าจะเล่นได้ อย่างพี่ส้มเงี้ยเล่นไม่ค่อยเป็น MMORPG แต่ก็เล่นเกือบทุกเกม แต่ก็แบบเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่ดี นี่ก็ประมาณนี้นะคะ หน้าเริ่มเกมของเราตอนแรกป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้พี่ส้มเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เชดิมนั่นเอง ไป นี่ดูดิ พอเราเข้ามาปุ๊บ เวลาเราอยู่ map ไหนอะมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย trailer ให้เราดูว่าแบบ map นี้นะ เราอยู่ map เนินเขาลมแรง คือดีอ่ะ นี่นะ ตอนนี้คือพี่ส้มยังไม่ได้กดทำ quest ใช่ไหมปั๊บปุ๊บ เดี๋ยวพี่ส้มจะกดทำ quest แล้วเดี๋ยวเราดู มันจะไปเดิน quest ตีมอนอะไรให้เองหมดเลยเว้ย พอเราเดินนานๆใช่ปะของพี่ส้มตัวเวทอ่ะ มันจะขี่คาถาตัวเองเว้ย เดินไปไกลๆอะไรเงี้ย แต่ละตัวละครเวลาต้องเดินทางไกลๆมันก็จะมีแบบอย่างเมื่อกี้ Blade Master มันก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะของพี่ส้มมาขี่คาถาเว้ย แล้วก็เกมนี้มี PK ด้วยนะ map มันจะเปิด map ที่สามารถ PK ได้ ถ้าเราไปอยู่ map ที่สามารถ PK ได้อะใครมาตีเราก็ได้ หรือเราอะไปตีกับใครก็ได้ ไม่ต้องไปแบบเข้า arena นู่นนี่นั่นให้ยุ่งยาก ในส่วนของ quest ก็เยอะมากมายอีกเช่นเดียวกัน คือ quest อะ quest ก็มีแบบ quest หลัก quest รอง quest ประจำวัน มีแบบปลด achievement อีกเนี่ย ให้ทำแบบเยอะมากทุกคน พี่ส้มพูดเลยแบบทำทั้งวันก็ไม่หมด สำหรับพี่ส้มเองนะทุกคน คนอื่นๆอาจจะทำหมดก็ได้ ของก็มีให้แจกให้เยอะเหลือเกินทั้งของทั้งเงินทุกอย่างเลย เชื่อไหมอาวุธที่พี่ส้มใช้อ่ะ พี่ส้มไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทเลยนะก็คือเปิดกล่องได้จากการ drop ทั้งนั้นเลย ดังนั้นเกมนี้หาของไม่ยากค่ะ นี่มีการให้เปิดอุปกรณ์ด้วย เวลาเราไปแบบทำ quest ต่างๆ มันก็จะมีใบ เราจะ drop ใบได้มาใช่ไหม เราก็จะสามารถเปิดอุปกรณ์ต่างๆได้ ตอนนี้พี่ส้มมีให้เปิด2อันนี้แหละ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูไหม ในระหว่างที่ตัวละครพี่ส้มทำ quest ทุกคนพี่ส้มจะได้อะไร สร้อยคอมังกร หายาก แต่พี่ส้มยังไม่มีของเทพเจ้าอ่ะ ของแดงอ่ะ น่าจะเป็นสีแดงนะ มีแต่ของหายาก จุ๊บ วันนี้เราก็ถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาไปตีบวกกับอาวุธที่เรามีอยู่แล้วได้เลย นี่ quest ทำเสร็จแล้ว ซึ่งจริงๆพี่ส้มอะทำ quest หลักไปจนถึง 3-9 แล้ว แต่เราต้องไปอัพอาวุธอัพอะไรต่างๆอีกเยอะเลย ถึงจะไป quest ต่อไปได้ ซึ่งตอนนี้อาวุธพี่ส้มอะค่า Attack ไม่มากพอในการทำ quest นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงดันกันดีกว่า ในส่วนของ dungeon นี่ ตรงนี้ก็จะมีท้าทายก็จะเป็นพวกแบบลงดัน100ชั้นอะไรที่เขาพูดถึงกันอะ ลงดัน100ชั้น dungeon ปกติแล้วก็ dungeon ประจำวัน สงครามก็จะมีแบบหลายอย่าง ลานเกียรติยศ arena ก็มีนะ ส่วนกิลพี่ส้มยังไม่มีกิลนะคะ ใครที่มีกิลก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ว่ามาอยู่กิลผมเถอะ ก็เอาพี่ส้มไปแบกด้วยละกัน เดี๋ยวพี่ส้มจะลองเข้า dungeon ประจำวันดูก่อนละกันเนาะ dungeon นี้ก็จะเหมือนประมาณว่า drop หินในการอัปเกรดเครื่องประดับใช่ไหมว่าแต่ละวันมันแบบ drop หินต่างกันนะ วันจันทร์ drop หินอัปเกรดเกราะ อังคารอาวุธ พุธก็เกราะ พฤหัสเครื่องประดับ ศุกร์เกราะ เสาร์อาวุธก็วันอาทิตย์เครื่องประดับนั่นเอง ซึ่งจริงๆอ่ะ เราจะไปเข้าวันอื่นก็ได้แต่เสียเป็นเพชรนะจ๊ะ เรามันสายฟรี แต่พูดถึงเรื่องจุดเด่นของเกม Nexon เลยที่พี่ส้มแบบเล่นมาตั้งแต่แรกเลยคือ กราฟิกสวยมาก เกมเล่นง่ายมากๆ คือแบบอำนวยความสะดวกมาให้อยู่แล้ว แล้วแบบของแจกไอเทมในเกมมาแจกเยอะมาก นี่อันนี้จะเป็น dungeon ประจำวันนั่นเอง คือมันไม่กระตุกเลยนะเว้ย พี่ส้มใช้ iPhone 7 นะเนี่ย เนี่ยเราได้หินแหละ 4 อันเอาไว้ไปอัปเกรดอาวุธกัน อันนี้อัปเกรดเครื่องประดับเนาะ หินสีเขียว มันจะลงฟรีได้ประมาณ อันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจน่าจะลงฟรีได้ประมาณ 5 ครั้ง แต่ถ้าจะลงอีกก็ต้องเสียเป็นเพชรอีกนะคะ ใครที่เป็นแบบเทพทูสายเติม อยากได้แบบหินไว้อัปเกรดเยอะๆก็เติมไปเลยจ้า มาดิ ดูดิทุกคนแบบเกมไม่กระตุกเลยนะจริงๆ มาสิ มาดิ ภาพก็ไม่ใช่ง่อยๆนะ บอกเลย กราฟิกนี้สูงมากดู ไม่ได้เป็นแบบว่ารายละเอียดภาพมันไม่ได้แบบเป็นแบบเบลอๆอะกะโหลกกะลาปลากระป๋องอะไรเงี้ย ไม่มี มีใครอยู่ฝั่งเดียวกับพี่ส้มบ้างเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินอะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ แฮชแท็กด้านล่างก็ได้ แฮชแท็กฝ่าย แต่ถ้าเรามีกิลมันก็น่าจะมีอะไรให้ทำได้เยอะกว่านี้เนาะ แบบลงดันเป็นปาร์ตี้อะไรเงี้ย แต่พี่ส้มมันไม่มีกิล นี่ได้หินมาตั้ง8อัน นี่กลับสู่ world ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าตัวละครพี่ส้มดีกว่าว่าอาวุธอัปเกรดหรือยังไงบ้างอะไรยังไง ตอนนี้อาวุธพี่ส้มก็จะเป็นอาวุธหายากแล้วไม้เท้า อัญมณีคิตตัน นี่มันมีอัปเดตเลเวลกับตีบวก ซึ่งจริงๆตรงอัพเลเวลอ่ะมันมีการอัปเกรด ซึ่งพี่ส้มยังไม่มีของอัปเกรดเลยค่ะทุกคน นี่ดูดิโอนย้าย ตีบวก ทุกอย่างอ่ะคือมีหมดเลยเว้ย อัพเลเวลอันนี้ดีกว่า ยังไม่ค่อยได้อัพเลยอ่ะ อันไหนสวยอ่ะ แหวนแห่งไฟ เนี่ยถ้าเราตีบวกไปใช่ป่ะ มันก็จะเพิ่มแบบเพิ่ม def 20 HP 21 อัตราการได้รับไอเทมในการล่าอะไรเงี้ย luck อะ 0.01% อะไรเงี้ย อัปเกรดไปเลย หมวก อุ้ยทุกคน อันเนี้ยมันให้เลือกรับได้เลยเว้ย เลือกได้แค่อันเดียวหรอ ไปทุกคนไม่ต้องอยากได้หมวกอันนี้อ่ะ อ๋อ มัน def เท่ากันหมดเลย เอานี้แล้วกัน โอ้โห เพิ่ม def เป็นพัน ไม่น่ารักอ่ะดูดิ ก็ประมาณนี้นะคะกับเกมนี้ ก็อย่าลืมนะคะ เกมนี้ชื่อว่า ไม่ได้พูดเลยเล่นอย่างเดียว ก็เกมนี้ถ้าเรียกให้เรียกสั้นๆก็คือ AxE นั่นเองนะคะ หรือถ้าเรียกยาวๆก็คือ AxE Alliance vs Empire นั่นเองนะคะ มีให้โหลดแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เปิดตัวมาแล้วประมาณอาทิตย์กว่าแล้วก็รีบๆโหลดมาเล่นกันนะ เดี๋ยวจะตามเขาไม่ทัน ตอนนี้เงินพี่ส้มมี2ล้านกว่าแล้วนะ ดู2ล้าน6โอ้ ตามทันหรือเปล่าเหอะเวล22แล้วก็รีบๆโหลดมาเล่นกันด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวพี่ส้มจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกัน ใครที่เพิ่งโหลดมาใหม่ก็อย่าลืมมาอยู่สีน้ำเงินกันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พี่ส้มต้องขอลาไปก่อนก็ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าพี่ส้มจะมากับเกมอะไรก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ช่วงนี้ หายไปเยอะมากๆ หายไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกมเลย ก็เดี๋ยวไว้จะกลับมาทำคลิปให้ดูกันบ่อยๆแล้วนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเกม AxE นั่นเองของทางค่าย Nexon นะคะ วันนี้พี่ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน